บ้านเดี่ยว 100 ตารางวาฟังก์ชันจัดเต็ม
พร้อมสวนน้ำตกสุดอลังการ
ที่ไหน Luxury มีพาไป
วันนี้ยิมอยู่ที่ปริญเพชรเกษม 69
ก่อนไปดูบ้านจะพาไปชมสวนกลางก่อน
เริ่มกันที่สระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่เท่า Half Olympic
ฟิตเนส Co-working Space พร้อม
ส่วนจุดเด่นของโครงการอยู่ตรงนี้เลยค่ะนี่คือสวนส่วนกลางขนาดใหญ่ที่มีน้ำตกสูงถึง
ค่ะ
3 ชั้นยาวกว่า 60 เมตร ทางโครงการจะเน้นความเป็น Oxygen Community
ร่มรื่นแน่นอนรับรองเลยค่ะ
ถัดมายิมจะพาไปชมบ้านกัน ก่อนอื่นเลยทางโครงการมีบ้านถึง 4 type ส่วนหลังที่ทุกคนจะได้ชมในวันนี้คือ type ดาราค่ะ type นี้มีขนาดถึง 100 ตารางวา 4 นอน 5 นะ รองรับถึง 6 ที่จอดรถ เมื่อเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอเป็นโซนห้องรับแขกก่อนเลย ส่วนไฮไลท์ของบ้านอยู่ตรงนี้
นั่นคือโซน Glass House พร้อมกระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่
ซึ่งเราสามารถมานั่งเล่นอ่านหนังสือตรงนี้ได้โดยที่ไม่ร้อนเลยนะคะ แถมยังได้แสงจากธรรมชาติด้วย อีกจุดสำคัญที่ไม่พูดก็คงไม่ได้ คือบ้านหลังนี้เขาลงเสาเข็มเท่าตัวบ้าน ในบริเวณที่จอดรถพร้อมปูกระเบื้องให้แล้ว
ดังนั้นเจ้าของบ้านสามารถต่อเติมห้องได้อย่างสบายใจเลยค่ะ
ถัดมาหลังนี้ก็มีโซนครัวไทยที่กั้นไว้แล้ว พร้อมกับห้องนอนด้านล่างที่ไว้รองรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะ ส่วนจุดสำคัญนั่นคือพื้นบริเวณห้องนอนด้านล่าง เป็นพื้นกระเบื้องยางที่กันลื่นเหมาะสำหรับผู้สูงอายุและเด็ก ขึ้นไปชั้น 2 กัน เมื่อขึ้นมาแล้วจะเจอ Family Zone ไว้นั่งดูทีวีร่วมกันก่อนเลย หรือจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ ส่วนข้างบนมีถึง 3 ห้องนอนพร้อมห้องน้ำในตัว และชั้น 2 นะคะ เขาจะใช้พื้น SPC Smart Mat ข้อดีคือจะทนทานกันน้ำค่อนข้างแข็งแรงกว่าพื้นลามิเนตมากส่วนห้องนี้คือ
จาก ส่วน
Master Bedroom ที่มี
ที่
Walk-in Closet ให้พร้อม
ความพิเศษของห้องน้ำบ้านหลังนี้จะมีช่องแสงขนาดใหญ่ไว้ฆ่าเชื้อโรค
ส่วนห้องนอนใหญ่นี้ก็มีระเบียงที่สามารถมองไปเห็นน้ำตกได้ด้วย เรื่องความปลอดภัยก็ไม่ต้องกังวล เพราะบ้านมีตัว Magnetic Sensor ติดอยู่ทุกประตูเลยค่ะ อีกจุดเด่นของโครงการคือการเดินทางสะดวก ใกล้ MRT สายสีน้ำเงิน
พร้อมทั้งสามารถเดินทางเข้าออกได้หลายเส้นทางทั้งถนนเพชรเกษม ถนนบางบอน ถนนเอกชัย ถนนกาญจนาภิเษกอีกทั้งยังอยู่ใกล้เดอะมอลล์บางแคเพียง
อีก
7 กิโลเท่านั้น
และยังใกล้โรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษาราคาตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะ
ส่วน
สนใจนัดเยี่ยมชมโครงการโทรเลย
1753
บ้านสวยขนาดนี้เดินทางสะดวกขนาดนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะทุกคน